สวัสดีจ้าแพทย์ครับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงทงลงทาหากินหาอยากอีกแล้วเด้อจ้าเด้อแฟนคลับทั้งในทั้งต่างประเทศเขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อเท้า
สวัสดีครับ
นี่คลิป
จับปลาพี่น้อง
จับปลาเด้อจ้าเด้อ สาปลานี่เด้อจ้าเด้อ ปลาเข็งเอ้า เขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ แฟนคลับจุผู้ทุกคน วิถีชีวิตบ้านเฮาก็ต้องหากินจังซี่เลยจ้าเด้อไปหมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เลยจ้าเด้อนี่ นี่ สาป่าเด้อจ้าเด้อปลาค่อน นี่ตาทองกับพัน นี่ ได้อันไหนเอานั่นเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ นี่พี่น้องตาทองจับปลาแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่สาแล้วก็จับเนาะพี่น้องเนาะปลาค่อน นี่มาเบิ่งไกลๆเด้อจ้าเด้อยายสิพามาเบิ่ง ไกลๆเลยยายลงเลยวันนี้ นี่ปลาคอดเลย นี่เอา เบิ่งไกลๆเลย มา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 จับกับยายเด้อปื๊ดพี่น้อง มันขอนตัวเท่านี้เนาะ บีดออกแล้วก็อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่พี่น้องตาทองก็หาได้แน่แหละเด้อจ้าปาด นี่พี่น้องได้หลายแล้วได้หลายแล้ว นี่ ตาทองว่าบ่ต้องลงมาดอกเท้ามันสิล่มหากยายอยากให้ มาเบิ่งไกลๆเนาะจ้าเนาะ มันจะมืน ป้ายังละเท้า ปลาคอ ได้หลายอยู่ยายว่าจะป่า โอ้ย บางทีเราพี่น้องดึง นี่พี่น้องนี่ป้า มาเร็วมาเร็วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคุก่อนเถาเอาคุก่อน โอ้ นี่พี่น้องนี่ ดึงหาป้าหน่อยจ้ะเนาะ ปูนว่าแต่บ่ นั่นพี่น้อง ฮะ ถือป่า พี่น้อง เขียดอีมือก็มี นี่ เห็นบ่พี่น้องปาด นี่เห็นบ่เฮ้ย เห็นบ่ไกลๆเด้อจ้าเด้อ นั่นเห็นบ่เฮ้ยหมานหมานหมาน อุ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่งรัวๆไปเลยวันนี้นั่น เขียดนั่น เอ้ยพี่น้องเอ้ยมาน เห็นบ่เอามา หมานหมาน พี่น้อง เห็นบ่ปลามันดีดอยู่ เออ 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 เฮ้ย นี่ เออ ปลาขอนนะจ๊ะเนาะ นั่น เห็นบ่ เบิ่งยาวๆ ไปเลย ใกล้ๆ ไปเลย ปลามีแต่โตกำลังแซ่บๆ กำลังทอดแซ่บๆ นะจ๊ะเนาะ พู้น เขียดอีจิก หื้อหยังเขา โอ้ย ข่อยว่าแต่เขียดอีหมู นี่พี่น้อง ดึงออกติล่ะ เออ เห็นบ่ เออ นี่ปลาหยังนี่ อุ๊บ ปลาขาวตัวนี้ มีปลาขาวหน่อยนำ เออ นายอีหลีเนาะเฒ่าเนาะ เออ เอา จับไปนำเลื่อยเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่มันดีดแซวอยู่ ลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ สิได้หลายบ่ ฮึ ดึงเขาดึง เอื้อ เอาทุกอย่างเลยเนาะนั่น เห็นบ่ เอ้ย เอาคู่เอาไป เอา นี่พี่น้อง เอา เหยียดกระตินหลายๆ เออ บ่ได้ถ่ายมือสุดตู้ดอกเนาะจ้ะเนาะ มา มา มาจับเด้อพี่น้องเด้อ
จับปลา จับปลา
เห็นบ่ โอ้ย คนละว่าจะ
ตั้งว่าจะกบเลื่อยอยู่ จิกอีกล่ะ
จิก เออ จิกหลาย เออ คุณเจ้าดีดอยู่นี่ นี่ตัวหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เออ เอา
หาปลาจักอย่าง
อีกุ้ง ข่อยหาปลานำ
หาปลาจะได้ปลา เออ
นี่บ่ตาทองจับเอา จับเอาเลย พี่น้อง จับเอา จับเอาเลยตาทอง ยังหมูยเนี่ยเบิ่งพี่น้อง โคกแห้ง ดึงเด้อเฒ่าเด้อ สู้ๆ เอา เออ มันมีเป็นหม่องคือกันเนาะเฒ่า
อยู่เป็นซุ่มคือกันเนาะ
นั่นพี่น้อง
หาย หลายแต่เข็ง
โอ้ เข็งหน่อยก็ทอดแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
น้อยซ้ำนี่แต่ยำม่วน
เออ
แขวดีๆ นะพี่น้อง เฮ้ย กรอบกรอบเลย
นี่แหละ ซ้ำนี่แหละ ทอดแซ่บ นี่ไงเนาะ เออ พี่น้อง เอเล่เล่นี่ เดี๋ยวจะไปล้างให้เบิ่งเห็นงามๆ หาให้หมดก่อนเนาะจ้าเนาะ
ปลาคอ ปลาคอ
ไห้เฒ่า เออ เบิ่งไกลๆ ได้จ้า เอ้า
สาม สาม
ไห้ นี่ หนึ่ง นับ หนึ่ง เอา สอง ปาด
สาม
สาม อู้ อยู่เป็นหม่องๆ เนาะเฒ่าเนาะ
จ้ะ
เออ เห็นบ่พี่น้อง อู้ ตีนคนตัวนี้ โอ้ย บ่จะปลาคอ ย่าเหยียบถึงตีนตาทอง <laughs> ม่วนๆ ไปเลยมื้อนี้
นี่
อันดีดีล่ะ มันอยู่เป็นหม่องๆ เลย เออ เบิ่งยาวๆ ไปเลยเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ เออ เออ มาถึงหม่องเลยจ้า มาถึงหม่องแล้ว นี่
เข็งปลาเข็ง
เออ ถึงหม่องเลย เสียงหยัง เสียงกบ เสียงปลา ปลาดิน ยายตกใจหมด ป๊าด พี่น้อง กำหนึ่งอีกแล้ว เจ้าเอาไปใส่กระสอบไว้ก่อนเฒ่า ย่านมันเต้นออกปลาค่อ
ว่าสิไปใส่กระสอบเลย
เร็วๆๆๆ เออ
เดี๋ยวว่าสิจับหมดมื้อนี้ก่อน
จับหมดมื้อนี้ก่อนนะ เออ
น้อยนี่
นี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ นั่น เออ เห็นบ่นั่น เห็นบ่ นี่ อย่ามันเต้นออกเนาะจ้า เปิด
มื่น
เห็นมื่น นี่ เห็นบ่
ใส่กันให้
ไป สิเอาไปล้าง ย่านมันตายเนาะจ้าเนาะ ไปล้างจุ่มไว้ก่อน ไป พู้นเอาไปล้างในสระเด้อเฒ่าเด้อ สระ บ่แช่ไว้ในน้ำเลยเฒ่า <laughs> ย่านบ่ได้กินอีกติ <laughs> ย่านมันตาย ตาทองว่าเลยเอาไปอันนี้ เออ เออ อ๋อ เออ ตาทองว่าดึงถืกปลา
พันถืกปลา
พันถืกปลานะ โว้ย บ่ผิดบ่ถืกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ตาทองว่านี่มันดูดขึ้นมาเพิ่นว่า โอ้ น้ำ เพิ่นว่าน้ำมันขึ้นมาฮอดพี้เลยตัวเฒ่าเพิ่นว่า เออ นั่น พี่น้อง เออ นะ ตาทองว่าปลาเข็งก้องเข็งเพ็งเลยเพิ่นน่ะ โอ้ย มันหกแฮงเนาะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เออ มีแต่ปลาเลย เบิ่งยาวๆ ไปเลย ปื๊ด
พันถืกแต่ปลาพี่น้อง
เออ เออ หลายกว่าในสระเนาะเฒ่าเนาะ
สระก็หลายคือกัน
ในบวก <laughs> หากมันมีว่ามีตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ ปลาอยู่ในสระของมีตัวใหญ่ ตัวแบบนี้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง มันแสบนี่ นี่ เอาไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ให้ตาทองดึงคนเดียว จับคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ เอาเฒ่า มันหกแฮง เออ เทใส่อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ
โอ้ย เมา
เมาล่ะ เออ เมาปลามื้อนี้ เออ พี่น้องเห็นบ่ เออ ปลาสลิดนะเฒ่าโอ้
จ้า
ซุมนี่ซุมปลาสลิดใหญ่นะ ตัวใหญ่บ่เฒ่า
แต่บ่ใหญ่ปานใด
นะ เออ เอาไปทอดกับตำส้ม แซ่บแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
กำลังพอกินพออยากเลยพี่น้อง
ป๊าด เบิ่งไกลๆ เด้อจ้า ยาวๆ ไปเลยเนาะเฒ่าเนาะ ปื๊ด เอ้า หมานๆ ตาทองมาหมานแล้ว น้องเอ้ย หมานหมาน บอกคำเดียวคือมื้อนี้คือหมาน <laughs> ปื๊ด เบิ่งติล่ะ ดี ปลาหยังก็เอาเนาะจ้ะเนาะ เอาทุกอย่างที่กินได้ พู้น เห็นบ่ ไปสรุปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จับก่อน มื้อนี้คือสิเต็มคูเอเล่แล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ปลาก่อน ยังดิ้นอยู่ จังได๋เฒ่า
หมาน
ม่วนบ่
ม่วน ม่วนทุกคน
ตาทองมื้อนี้ หมานลูกเดียวเลย ปลาค่อ นี่กำลังจะต้มแซ่บๆ เลย เป็นตู้เลยพี่น้องเอ้ย กำลังจะต้มเป็นตู้แซ่บๆ เลย นี่ยังเฒ่าปลาค่อนะ ป๊าด นอนอยู่ นี่ตัวหนึ่ง เปิดออก นี่ตัวงามๆ
นี่เห็นบ่
นี่ ปื๊ด หมานหมานหมาน นี่พี่น้อง นี่ตัวงามๆ เนาะ มีแต่ตัวงามๆ เลย
โอ้ ซ้ำนี่ก็พอแล้วแหละเนาะ
เห็นบ่ เลือขึ้น เห็นบ่ ปลาค่อตัวใหญ่ๆ งามๆ มันนอนลองงองอยู่ ดึง นั่น อู้ เห็นบ่ พี่น้อง เห็นบ่ เอาเจ้าจับ นี่ นี่ ตัวนี้
มา ขู่มา
เอาไปใส่กระสังไว้อีกในเท่าจ้ะ
ว่าเนี่ยเห็นปลาอยู่
เทออกอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิไปล้างให้เบิ่งงามๆ เลย อยากติดๆ ออก
หัว อ๋อ จะได้วะ
นี่ นั่น อืด เบิ่ง อุ้ย กระสังหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย หาไม้บัดพี่น้อง เปิด หาแล้วมันยังขึ้นทั้งอันนี้อยู่
ปลาสลิดอะ
โอ้ย มันขึ้นมาดีเนาะเฒ่าเนาะ ขนาดเป็นต้มๆ ขึ้นมาเนาะ พี่น้อง ปลา จับไม้อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ขนาดเป็นต้มๆ ขึ้นมาเซย ปลาค่อใจใหญ่อีหลี เหมือนปลาเข็งเลย ปลาเข็งก็ใจใหญ่
เล็กอีก
นี่เจ๊กทีดึง ปลาค่อ นั่น เห็นบ่ นอนลงงองอยู่พี่น้อง ปื๊ด ขึ้นมาสูงแฮง แต่อันนี้เนาะเฒ่า เออ เห็นบ่ เออ จับรัวๆ ไปเลย ยาวๆ ไปเลยเนาะวันนี้เนาะ <laughs> ตาทองก็มาล้างเนาะจ้ะเนาะ เออ ได้จะมา ให้เบิ่งงามๆ เลย ให้พี่น้องเบิ่งงามๆ เถอะ <laughs> นี่พี่น้อง ป๊าด อีหลีเลยพี่น้อง นี่ เลือกออกเจ้าปลาค่อ แต่ปลาค่อเนาะเจ้าเนาะ เออ อีหลีเลย ไปล้างออกก่อนเนาะ ปลาค่อ แต่ปลาค่อ เออ ทั้งเทิงมีแต่ปลาเข็งเนาะเฒ่า เอา เลือกปลาค่อพี่น้องเอ้ย ทางใต้เฒ่า ทางใต้ปลาค่อ เห็นบ่ มีตัวงามๆ เลยปลาค่อ นั่น เออ นี่เห็นบ่ ตัวงามๆ เลย
ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อ
เออ เลือกแต่ปลาค่อ
ค่อบ่หลาย หลายแต่ปลาสลิง ปลาสลิงหลายแท้
ไปว่าบ่หลายอีหลีอยู่
จับปลาขอนบ่
เออ ปลาขอนตัว
ปลาขอนนำปลาเขา มันนำเงินหน้าเนาะ
นี่ เอา เลือกก่อนเด้อจ้าเด้อ เออ พี่น้อง นี่ตัวงามๆ เนาะเฒ่าเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เออ ให้ตา จะหน่อยให้ตาทองตีให้เบิ่ง เออ ได้หลายอยู่ พี่น้องเลือกไว้แล้วเด้อจ้า เลือกแล้วเด้อจ้านี่ ปื๊ด ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อ นี่ เบะ อันนี้ตาทองเลือกเด้อจ้า นี่มีแต่ปลาค่อเด้อจ้านี่ ตัวนี้ก็ปลาเข็งเนาะจ้าเนาะ เอา วันนี้ยายก็สิจบคลิป จบคลิปมาหาปลาขอนในบวกไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
ถ้าชอบคลิปยายคลิปหาปลาก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายเด้อจ้าเด้อ พอได้จะมีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไป ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ
ครับ
เฒ่าแล้วก็ลงหน้าลงหลังเนาะเฒ่าเนาะ สวัสดีจ้า อีกครั้งจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอีกครั้งจ้า